ซื้อมาใน TikTok แหนมเป็นแท่งแบบนี้ เออ คักดีเด้ล่ะ ฟึบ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  เก๋ แซ่บอะ พอดีแซ่บ เปรี้ยวพอดี เขาทำดี อร่อยด้วย มีบักพริกพร้อม เอาไปผัด ไปยำกับแกล้ม ยำแหนม แหนมคลุก กินกับส้มตำ กินแต่มันก็แซ่บ หนังหมูหลายแซ่บ เป๊ะ เดี๋ยวจะถิ่มช่องทางการสั่งซื้อใน TikTok ไว้ให้แล้วค่ะ สั่งมาใน TikTok แหนมหนังหมู อร่อย อร่อย ทำดีนะ ไป ริมตะกร้าค่ะ